สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวศจี
สวัสดีค่ะ
รมเพ็งค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวอรวรรณสุขมั่นค่ะ
พวกเรานะคะเป็นตัวแทนจากกลุ่ม 8 ค่ะ นิสิตชั้นปีที่ 4 คณะพละศึกษาภาควิชาสาธารณสุขศาสตร์อาชีวอนามัยและความปลอดภัยค่ะ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอนวัตกรรมด้านความปลอดภัยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอแบบจำลองความปลอดภัยเรื่อง ถุงมือกันไฟฟ้าค่ะ
ค่ะสำหรับที่มาในการจัดทำแบบจำลองนี้ขึ้นมานะคะ เราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนะคะ คนงานจำนวนมากไม่สวมใส่ถุงมือกันไฟฟ้าค่ะ ซึ่งอาจเกิดจากความประมาทนะคะ ขาดความตระหนักถึงความปลอดภัยของการสวมถุงมือกันไฟฟ้าค่ะ ทางกลุ่มพวกเราก็เลยได้จัดทำแบบจำลองถุงมือกันไฟฟ้านี้ขึ้นมานะคะ เพื่อให้ประชาชนหรือว่าผู้ที่สนใจเล็งเห็นถึงประสิทธิภาพของถุงมือกันไฟฟ้านี้ค่ะสำหรับกลุ่มเป้าหมายของพวกเรานะคะ จะเป็นผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ผู้ที่สนใจเกี่ยวกับอุปกรณ์ป้องกันอันตรายจากไฟฟ้าค่ะ
ค่ะสำหรับข้อดีของนวัตกรรมของเรานะคะ ก็คือเพื่อเพิ่มความตระหนักและให้พนักงานเห็นความสำคัญในการใส่ถุงมือกันไฟฟ้าค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาแนะนำอุปกรณ์ของเรากันเลยนะคะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่เรานำมาใช้ในการทำนวัตกรรมของเรานะคะ จะประกอบไปด้วยแผ่นอะคริลิกที่เราเอามาประกอบเป็น station นะคะ ต่อไปนะคะเป็นถุงมือกันไฟฟ้านะคะ ซึ่งเป็นถุงมือกันไฟฟ้าจริงนะคะ ซึ่งสามารถกันไฟฟ้าได้ 1,000 โวลต์นะคะ และต่อไปนะคะเป็นถุงมือผ้าธรรมดานะคะ เพื่อที่จะให้เห็นถึงความแตกต่างนะคะ
ค่ะ ต่อไปเป็นการแนะนำเครื่องเลเซอร์นะคะ โดยในการทดลองนี้นะคะ เราจะใช้เครื่องเลเซอร์ค่ะ แทนแหล่งกำเนิดไฟฟ้าค่ะ เนื่องจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะ จะทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ที่ทดลองใช้งาน DOJO ของเราค่ะ วิธีการใช้งานนะคะก็คือเสียบปลั๊กค่ะ จากนั้นกดที่ปุ่ม Start ค่ะ เมื่อกดที่ปุ่ม Start นะคะ หน้าจอจะแสดงผลค่ะ สามารถเลือกระดับการยิงเลเซอร์นี้ได้ถึง 8 ระดับนะคะ โดยในการทดลองนี้ค่ะ เราจะใช้ที่ระดับ 6-7 ค่ะ ซึ่งผ่านการคิดค้นมาแล้วนะคะ ว่าอยู่ในระดับที่พอดีสำหรับการทดลองค่ะ เมื่อเราต้องการจะยิงเลเซอร์นะคะ จะต้องกดที่ปุ่มยิงเลเซอร์ด้านนี้ค่ะ เมื่อยิงเลเซอร์นะคะ เครื่องเลเซอร์จะไม่สามารถทำงานได้ค่ะ ถ้าไม่มีผิวสัมผัสด้านหน้ามากระทบกับเครื่องเลเซอร์ค่ะ การสาธิตการยิงเลเซอร์ค่ะ เมื่อยิงเลเซอร์แล้วนะคะ บริเวณที่โดนยิงเลเซอร์ค่ะ จะรู้สึกอุ่นเล็กน้อยค่ะ ถึงร้อนนิดๆค่ะ ถ้าเกิดว่าไปกระทบกับส่วนที่มีเส้นขนนะคะ อาจจะทำให้รู้สึกเจ็บเล็กน้อยค่ะ เนื่องจากเครื่องนี้เป็นเครื่องเลเซอร์กำจัดขนนะคะ
ค่ะสำหรับการประกอบ DOJO ครั้งนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยการประกอบแผ่นอะคริลิกเข้าด้วยกันนะคะ เพื่อให้มันเป็นสถานีการทดลองนะคะ และการติดที่ยึดเครื่องเลเซอร์นะคะ แล้วก็ประกอบทุกอย่างเข้าด้วยกันค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการทดลองนะคะ โดยเราจะแบ่งการทดลองออกเป็นทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ โดยครั้งแรกนะคะ เราจะใช้มือเปล่านะคะในการทดลองค่ะ เราจะมีความรู้สึกร้อนเล็กน้อยนะคะ ที่ฝ่ามือค่ะ ครั้งต่อไปนะคะ เราจะทดลองโดยการใช้ถุงมือผ้านะคะ ค่ะเราก็ยังจะมีความรู้สึกอุ่นๆที่ฝ่ามือนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการทดลองโดยการใช้ถุงมือกันไฟฟ้าจริงๆนะคะ อันนี้นะคะเราจะไม่มีความรู้สึกเลยนะคะ
ค่ะสำหรับการทดลองการใช้ถุงมือกันไฟฟ้าในครั้งนี้นะคะ ทางผู้จัดทำหวังว่าผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้าจะตระหนักในการสวมใส่ถุงมือกันไฟฟ้าในการทำงานค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ